สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงอุปสรรคของการทำนาในที่ราบลุ่มภาคกลาง แล้วก็ในดินน้ำที่เป็นสีสนิม ในดินน้ำเค็ม แล้วก็พวกตะไคร่น้ำเยอะนะครับ ซึ่งก็มีสามสาเหตุหลักๆก็คือธาตุเหล็กเป็นพิษ สังเกตได้จากโซนที่ใช้น้ำบาดาลหรือดินน้ำในนาที่เป็นสีสนิมนะครับสองก็น้ำเค็มโซนที่รัศมีน้ำทะเลหนุนถึงตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันใต้ดินเกลือโซเดียมเยอะ แล้วก็สามตะไคร่น้ำเยอะ ซึ่งปัญหาทั้งสามข้อมีสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งเป็นปัจจัยเกื้อหนุนที่สำคัญทำให้ปัญหารุนแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุ แล้วข้อแรกมาดูข้อแรกนะครับ ข้อแรกนี่ธาตุเหล็กเป็นพิษนี่ อันนี้สังเกตได้ด้วยตาเปล่าได้เลยก็คือสีดินจะเป็นสีสนิมที่เห็นนั่นแหละคือธาตุเหล็กครับ ธาตุเหล็กนี่แม้จะเป็นธาตุอาหารของพืชที่จัดอยู่ในหมวดจุลธาตุหรือที่เรียกกันว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ซึ่งพืชต้องการปริมาณน้อยแต่ก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ปัญหาของการทำนาที่ทำให้เหล็กเป็นพิษก็คือการขังน้ำและก็ดินเป็นกรด คือค่า พี เอช ต่ำ ต่ำกว่า สี่ นะครับ ธาตุเหล็กในดินเนี่ยมีมีที่สำคัญมีอยู่สองรูปก็คือรูปที่ละลายน้ำได้อยู่ในสารละลายดิน ซึ่งอยู่ในรูปที่พืชดูดไปใช้มากที่สุดกับอีกรูปก็คือไม่ละลายน้ำ การเปลี่ยนรูปไปมาของทั้งสองอย่างสองชนิดนี้ขึ้นอยู่กับอากาศออกซิเจน แล้วก็ความเป็นกรดด่างของดินนะครับ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าดินที่เกิดจากการสลายตัวของชั้นหินต่างๆ แร่หินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆในชั้นดินเนี่ยพื้นที่ไหนมีแร่เหล็กที่เป็นองค์ประกอบเช่นแร่ไพรอกซิน แร่ไพไรต์ แร่ฮิมาไทต์ เมื่อผ่านการสลายตัวทางเคมีก็จะได้ธาตุเหล็กที่ละลายน้ำได้ ในกรณีที่ในกรณีในกรณีนี้จะทำให้น้ำบาดาลใต้ดินมีธาตุเหล็กและละลายอยู่เยอะ เพราะชั้นใต้ดินมีออกซิเจนน้อย เมื่ออากาศร้อนมาก การระเหยของน้ำใต้ดินก็จะมากตามไปด้วยนำพาสารละลายที่อยู่ในน้ำระเหยขึ้นมายังดินชั้นบนด้วยเหล็กในรูปละลายน้ำเมื่อเจอกับออกซิเจนในดินชั้นบน ก็จะทำปฏิกิริยาเปลี่ยนเป็นเหล็กที่ไม่ละลายน้ำซึ่งตกตะกอนแล้วก็ไม่ละลายน้ำปนอยู่ในเนื้อดินชั้นบน แต่เมื่อเราเริ่มทำนาก็เริ่มมีการขังน้ำทำให้ขาดออกซิเจน เหล็กก็จะละลายน้ำออกมาในได้มาก จนถึงระดับเป็นพิษนะครับ อีกเรื่องก็คือการละลายของธาตุเหล็กในดิน มีความสัมพันธ์โดยตรงกับค่าความเป็นกรดด่างของดิน ยิ่งดินเป็นกรดมากเหล็กก็จะละลายออกมาในดินมาก ดินกรดยังทำให้ฟอสฟอรัสในดินเนี่ยที่อยู่ในรูปที่มันละลายด้วยเนี่ยเพื่อจึงมักขาดธาตุอาหารเหล่านี้ แล้วก็ในดินนาที่มีค่า พี เอช ต่ำหรือดินเป็นกรดเนี่ยหลังจากทำการขังน้ำถ้ามีธาตุเหล็กละลายออกมาในดินมาก เกิน สามร้อย มิลลิลิตรต่อลิตร จะเป็นพิษเมื่อพืชเมื่อพืชดูดเข้าไปใช้มากระดับ สามร้อยถึงสองพัน มิลลิลิตรต่อกิโลของเนื้อเยื่อพืชจะทำให้พืช จะทำให้พืชเป็นพิษ แล้วก็จะเป็นพิษต่อพืชทั้งนี้ก็จะขึ้นกับอายุของข้าว และก็สายพันธุ์ที่ทนทาน การที่ธาตุเหล็กเป็นพิษต่อข้าวนั้นยังมีความซับซ้อนต่อธาตุอาหารตัวอื่นอีกหลายตัว อาการเหล็กเป็นพิษมักเกิดควบคู่กับการขาดธาตุฟอสฟอรัส แคลเซียม แมกนีเซียม สังกะสี และก็แมงกานีส ความเป็นพิษของเหล็กนี่เป็นสาเหตุทำให้ข้าวเนี่ยขาดธาตุฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และก็แมกนีเซียมได้ เพราะในสารละลายดินที่มีความเข้มข้นของเหล็กสูงทำให้การเจริญของรากเป็นไปอย่างจำกัด และผิวรากจะถูกเคลือบด้วยออกไซด์ทำให้ประสิทธิภาพการดูดธาตุอาหารของพืชลดลงนะครับ ข้าวก็จะอ่อนแอต่อเหล็กเป็นพิษมากในระยะแรกของการเจริญเติบโตเนี่ยซึ่งระบบรากก็ยังไม่พัฒนาเต็มที่ อาการอื่นๆของข้าวที่ได้รับผลกระทบจากเหล็กที่เป็นพิษก็คือข้าวแคระแกน ไม่แต่กอรากข้าวมีปริมาณน้อยและก็มีสีดำและมีสีน้ำตาลเคลือบผิวรากไว้ ซึ่งก็เป็นสาเหตุนะครับนี่แล้วก็เหล็กเป็นพิษส่วนใหญ่จะเกิดจากดินนาที่อยู่ภายใต้สภาพน้ำขังเป็นเวลานาน บริเวณที่เสี่ยงต่อการเกิดเหล็กเป็นพิษคือบริเวณที่มีการระบายน้ำไม่ดี เช่นท้ายนา ซึ่งขังนานกว่าจุดอื่นๆ ดินมีค่า ซี อี ซี ต่ำ ก็คือค่าการแลกเปลี่ยนประจุบวกในดินนะครับ ดินที่มีการสะสมของสารที่ยับยั้งการหายใจของราก เช่นก๊าซไข่เน่า กรดอินทรีย์ อยู่ในปริมาณสูงเมื่อขาดออกซิเจนจะทำให้เหล็กในดินเปลี่ยนรูปและก็จับอยู่ในอยู่ตามจับอยู่ตามผิวราก การใส่วัตถุอินทรีย์ที่ไม่ผ่านกระบวนการหมักหรือการหมักยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยจะทำให้เกิดกรดอินทรีย์ในดินแล้วก็ไปยับยั้งการหายใจของรากนะครับ เรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้ายังไม่หว่านข้าวเนี่ยก็ให้ไถพลิกหน้าดินตากแดดเพื่อให้ เหล็กที่อยู่ในรูปของ ละลายน้ำเนี่ยเจอกับอากาศเจอกับอากาศออกซิเจนแล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุเหล็กที่มันละลายน้ำแล้วก็ ปรับ พี เอช ดินให้เป็นกรดน้อยขังน้ำแล้วก็ระบายทิ้งก่อนทำนารอบใหม่ แล้วก็หว่านข้าวแล้วอย่าขังน้ำนาน หาทางระบายน้ำ ให้เร็วที่สุดถ้าสูบบาดาลขึ้นมาใช้แล้วคิด ว่าธาตุเหล็กอยู่ในน้ำเยอะแน่ๆเนี่ยควรจะพักน้ำไว้นานให้เหล็กมีโอกาสทำปฏิกิริยา กับออกซิเจน แล้วตกตะกอน เหล็กที่ใช้ในการกรองบาดาลเนี่ยเพื่อดึงเหล็กให้ตกตะกอนคือให้น้ำไหลลงรูตะแกรงอย่างช้าๆหลายชั้นเพื่อให้น้ำที่มีเหล็กละลายอยู่สัมผัสกับออกซิเจนมากที่สุดจะทำให้เหล็กตกตะกอนแล้วก็กรองออกนะครับ ก็จะมีรูปตามรูปที่ข้างต้นนะครับ ให้ข้อคิดไว้เผื่อมีใครเผื่อใครมีไอเดียที่สามารถเอามาดัดแปลงได้นะครับนี่ แล้วก็การหว่านปูนขาวเพื่อช่วย ปรับ พี เอช ในดินนะครับ หว่านแมงกานีส ไดออกไซด์ประมาณ สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเกษตรยังไม่ค่อยมีการใช้ มีการใช้เยอะในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการกรองน้ำครับ แล้วตัวที่น่าทดลองอีกตัวก็คือแร่ซิลไลท์แท้ก็คือแร่ภูเขาไฟ น่าจะช่วยได้มากๆกันน้อยครับนี่ แต่ต้องเลือกตัวที่มีค่า ซี อี ซี สูงๆ ซึ่งในวงการเลี้ยงกุ้งใช้เยอะ ก็ลองถามที่ร้านขาย ขายยากุ้งดูนะครับ ช่วยปรับสภาพน้ำเสียดูดซับก๊าซพิษ สารอินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในน้ำทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้น เพิ่มโอกาสให้ออกซิเจนละลายน้ำได้มากขึ้น ดูดซับปุ๋ย อยู่ได้นานขึ้นนะครับ ซึ่งข้าวที่ได้รับผลกระทบจากเหล็กเป็นพิษให้ใส่โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม เพิ่มเติมมากกว่าปกตินะครับ จากจุลธาตุที่อาจเสีย เช่น สังกะสีแมงกานีสให้ฉีดทางใบช่วยเป็นครั้งคราว แล้วก็อย่าให้ตะไคร่น้ำขึ้นเยอะนะครับ เพราะจะทำให้น้ำเนี่ยยิ่งขาดออกซิเจนมากขึ้น ก็จะเห็นว่าการจัดการธาตุเหล็กเป็นพิษ ในการทำนานั้นยุ่งยากซับซ้อนอาจจะไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ นี่ยังไม่รวมเรื่อง ต่างๆที่เกิดจากอากาศร้อนขาดน้ำไม่กินปุ๋ยเสี่ยงต่อเมล็ดลีบเนื่องจากเกสร เป็นหมันผสมไม่ติด อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับ ซึ่งดูอาจจะไม่คุ้ม แล้วก็เป็นแต่ก็เป็นแนวทางการแก้ปัญหา อีกอย่างหนึ่ง ที่ได้นำมา ที่ได้นำมาเล่าให้ฟังนะครับ ข้อมูลนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หวังว่า คงเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับ ขอบคุณครับ